อ่าศรัทธาญาติโยมตอนนี้ขบวนคาราวาน อ่าคาราวานบุญเนาะมาดู อ่ามาดูพื้นที่สร้างวัดที่บ้าน แม่หลองใต้ อ่าอมก๋อยเชียงใหม่ เจอปัญหาขึ้นขึ้นมาได้เนาะ อ่าตอนนี้มีรถที่บ่มีโฟวินมาช่วยเปิดนี่สองกัน อ่าคือรถของท่านอาจารย์ เอาช่วยเปิ้ลช่วยเปิ้ล เออน่าขนาดรถเครื่องยังปัดเว้นๆน่ะ อ่า
เดินหน้าด้วยเดินหน้า
เดี๋ยวเดินโต๊ะโต๊ะโต๊ะมัดกันเดียว เออกระยาแต่ก่อนนี้เขาโดนลงกด เดี๋ยวฟังเดี๋ยวฟังเดี๋ยวฟังเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
อ่าอันนี้ผู้จัดการ <laughs> ผู้จัดการนั้น
สตาร์ทอะไรพูดหนูสตาร์ทเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดหนูสตาร์ทเอามาเอาไป ไปเลยไปเลย
สตาร์ทก็เร่งได้สตาร์ทปล่อยแกว่างมา อ่าเนี่ยถนนมันลื่น ขึ้นได้ อ่าต้องใช้โฟ โฟวินมาแล้ว วินมาแล้ว ประคองพวงมาลัยอย่างเดียว
ท้องอย่างเดียว เร่งแขนหน่อย เร่งตรงหน่อย
เอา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  เอาเอาขึ้นมา <laughs> ผมกำลัง ผมกำลัง โอ้โห สายฮัลลือโหด เพราะมันถึงโมงมันผ่อนน่ะบะห้าน้อยนั่นน่ะเตี้ย
มันแค่รถแฮงสปีดมันบดีครับอาจารย์
ไม่ใช่มันต้องอยู่ตั้งแต่โก้งพุ่นเลยอ่ะต้องส่งอ่ะ
มันแบบ มันแบบมันส่งแล้วนะมันมันแบบขึ้นเลย